สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาอยู่กับเปเล่หน้าแปลกแดกทุกอย่างอีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้สิพามากินซอยจุ๊อยู่บ้านเด้อพี่น้อง <coughs> เบิ่งพุ่นน่ะพี่น้อง อุ้ย เนื้อสดสด แจ่วพี่น้อง แจ่วเพี้ยขมๆ ผักกับบ่หลายหยังพี่น้อง เบิ่งข้างหลัง ผักกับ เดี๋ยวเอาพริกก่อนเนาะ มันต้องปอกก่อนพี่น้อง <coughs> เสียงกับไปละ มันต้องจิบแต่เช้าเด้อนี่พี่น้อง กินตอนเช้าเบิ่ง เอาพริกก่อนเนาะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวย่างไปเอาพริกก่อน โอ้ หลายขนาดเด้อ ตาย เบิ่งพี่น้อง นี่ สดๆ เลยพี่น้อง มาจ้ะ เนื้อ อู้ หมด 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 จุ่มสิเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนื้อล้วนๆ พี่น้อง มาจ้า หิวข้าว รอบเช้าเลยพี่น้อง เผ็ดดีขนาด ไก่ก็หลายโพดพี่น้องเอ้ย กระตากอยู่หั่นล่ะ แต่ไง เนื้อมันสดสด ไก่ก็พอไก่พี่น้องเอ้ย นะ มาจ้ะ สุดยอด ว่านกหลายแล้วยังไก่อยู่ เบิ่งเสียงนกเหรอ หวานแต่พริกเนาะพี่น้อง หวาน เอาแล้วนะพี่น้อง <coughs> ป๊าดติโถ คุยตัวบัดนี้ แจ่ว แจ่วเพี้ย ขมๆ ตอนใหญ่ๆ เนี่ยเนาะพี่น้อง พริก แซ่บ เสียงนกพี่น้อง นกหลายหลาย ตามบ้านนอกเนาะ ทั้งนกทั้งไก่ อันนี้กินอยู่ในบ้านพี่น้อง นกมาจอมอันดอก นกมันมาจอมดอกลำไยพี่น้อง ย้านพี่น้องบ่ได้ยินเสียงไก่กับเสียงนก แมงวัน พอแมงวัน เผ็ด กินพริกอันนี้หลายแล้วก็เผ็ดพี่น้อง โอ้ กินยาเย็นก่อน เอาแล้วเนาะพี่น้อง บ่ไหวกับเสียงไก่ บ่ไหวอีหลีกับเสียงไก่ คลิปนี้เปเล่ก็ขอฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปเล่นะเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า